โครงการหลวงถือกำเนิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2512 โดยพัฒนามาจากโครงการพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาตามพระราชดำริ ที่เริ่มดำเนินการมาเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้น จุดเริ่มต้นของโครงการหลวง เกิดจากการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวเขาเผ่าต่างๆในท้องที่ทุรกันดาร และได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น ผู้คนหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกฝิ่น ตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลือดลอย เมื่อทรงเห็นว่าหมู มีความสำคัญในชีวิตของชาวเขา คือเป็นทั้งอาหาร เครื่องเซ่น สินสอดและเครื่องวัดฐานะ จึงได้พระราชทานหมูพันธุ์ผสมให้ชาวเขาเพื่อขยายพันธุ์ และพระราชทานพันธุ์พืชเพื่อปลูกเป็นอาหารของหมู ปรากฏว่า พืชที่พระราชทานให้ปลูกเจริญงอกงามได้ผลดีบนที่สูง และจากที่ทรงไต่ถามทุกสุขของชาวเขาก็ทรงทราบว่า ท้อป่า ที่พวกเขาเก็บไปขาย ได้ราคาพอๆกับการขายฝิ่น ดังนั้น จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งมีสถานีวิจัยใกล้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ สำหรับจัดซื้อพื้นที่ เพื่อขยายการดำเนินงานวิจัยพืชเมืองหนาวที่ดอยปุยจังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมุ่งมั่นและเอาพระทัยใส่งานโครงการหลวงอย่างจริงจัง ทำให้เจ้าหน้าที่ตลอดจนคณาจารย์ด้านการเกษตรที่เข้ามาช่วยประสานงานและทำการวิจัย ต่างมีกำลังใจที่จะบากบั่นทดลองแสวงหาวิธีการต่างๆเพื่อพัฒนาโครงการหลวงสนองพระราชประสงค์ จนทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเขตร้อน สามารถปลูกพืชเมืองหนาวได้ด้วยวิชาการอันทันสมัย